สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรสุดาเงินยวง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี 1 สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ การจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาในหน่วยที่ 2 ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี โดยมีมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ ต่อมาในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านความรู้ วิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ด้านที่ 2 ด้านทักษะ สร้างชิ้นงานที่เกิดจากเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ด้านที่ 3 ด้านเจตคติ มีความกระตือรือร้นและมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอน ก่อนที่จะเริ่มจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เตรียมกระดาษนะคะ 2. เตรียมดินสอหรือปากกาค่ะ นักเรียนเตรียมพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนรู้จักเทคโนโลยีอะไรที่อยู่รอบตัวของครูบ้างคะ สิ่งนี้ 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 และก็สิ่งนี้ จากเทคโนโลยีทั้งหมดนะคะ นักเรียนเคยใช้หรือเคยเห็นบ้างไหมเอ่ย ต่อมาครูมีคำถามที่จะถามนักเรียนต่อค่ะ นักเรียนคิดว่าปัจจุบันณขณะนี้เทคโนโลยีที่ครูขึ้นรูปภาพให้ยังมีอยู่ไหมคะ จะเห็นว่าหลายอย่างนะคะไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าหลายอย่างก็คือไม่ได้เห็นแล้วในปัจจุบันนะคะ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดเทคโนโลยีเหล่านี้จึงหายไปคะ จากที่นักเรียนตอบมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้าสมัยหรือไม่ได้รับความนิยมแล้วล้วนเป็นปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นเรามาดูปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีกันก่อนเลยว่าประกอบไปด้วยปัจจัยอะไรบ้างค่ะ มาดูปัจจัยแรกเลยค่ะ ปัจจัยตัวนี้นะคะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมค่ะ ปัจจัยตัวที่2นะคะ ปัจจัยตัวนี้ค่ะ ปัจจัยตัวที่ 2 จะเป็นความต้องการของมนุษย์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ และปัจจัยตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ การพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ทั้ง 3 ปัจจัยนี้นะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ และหนึ่งในเทคโนโลยีที่กำลังได้รับความนิยมนะคะ และก็มีอิทธิพลในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน เทคโนโลยีนั้นก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นั่นเองค่ะ เราทุกคนล้วนรู้จักคำว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์กันทุกคนนะคะ นักเรียนคิดว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์คืออะไรคะ ลองตอบคำถามครูหน่อยสิ บางคนบอกว่า AI คือหุ่นยนต์ บางคนบอกว่า AI คือโทรศัพท์มือถือ แต่จริงๆแล้วนะคะ AI ก็คือโปรแกรมที่ถูกเขียนและพัฒนามาให้มีความฉลาดเทียบเท่ากับสมองมนุษย์ เพื่ออะไร เพื่อช่วยให้มนุษย์สามารถตัดสินใจได้ในสิ่งที่ซับซ้อน หรือช่วยให้มนุษย์มีความสะดวกสบายขึ้นนั่นเองค่ะ เราจะแบ่งด้านของ AI ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้กี่ด้าน เรามาดูกันเลยค่ะ ด้านที่ 1 ด้านการค้นคว้าหาข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Google หรือว่าตัว ChatGPT นะคะ เพื่อช่วยให้เราหาข้อมูลได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านที่ 2 ด้านความบันเทิงค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าปัจจุบันนะคะ มีความบันเทิงเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน TikTok หรือแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งต่างๆนะคะ ในแอปพลิเคชันเหล่านั้นนะคะ จะตรวจจับความชอบของเรานะคะ เพื่อแนะนำในส่วนของสิ่งที่คาดว่าเราจะชอบนะคะ ก็เป็น AI ในอีกประเภทหนึ่ง ด้านที่ 3 นะคะ ด้านนี้เลย AI ที่ช่วยในด้านของการเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการออม การวางแผนการเงินต่างๆนะคะ ด้านที่ 4 ด้านการตลาดเฉพาะบุคคลค่ะ ด้านนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Lazada หรือแอปพลิเคชัน Shopee ที่จะมีการแนะนำนะคะ ตัวสินค้าที่คิดว่าเรากำลังสนใจ ต่อมานะคะ ด้านที่ 5 นะคะ คือด้านนี้ ด้านการแพทย์ค่ะ ในส่วนของด้านการแพทย์นะคะ จะมีในส่วนของแอปพลิเคชัน การพบแพทย์ที่เป็นออนไลน์ หรือช่วยวิเคราะห์ในส่วนของโรคเบื้องต้นก่อนที่จะไปพบแพทย์ค่ะ และด้านสุดท้ายค่ะ ด้านการเดินทางนั่นเองค่ะ Google Map ก็สามารถช่วยเราในการเดินทางให้ไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยค่ะ จะเห็นว่า AI มีประโยชน์ในชีวิตเรามากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนมาลอง challenge หรือมาลองท้าทาย AI กันว่า AI เนี่ยค่ะ จะทำสิ่งที่เราต้องการได้ตรง 100% หรือเปล่า ตอนนี้ที่ครูบอกให้นักเรียนเตรียมกระดาษและก็เตรียมปากกา นักเรียนเตรียมเรียบร้อยหรือยังคะ ถ้าเตรียมเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1 นะคะ ครูอยากให้นักเรียนเขียนชื่อตัวละครในวรรณคดี หรือผีที่เป็นผีของประเทศไทยเขียนลงไปในกระดาษเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะคะ ครูต้องการให้นักเรียนเขียนว่าตัวละครที่หนูเลือกมา เขามีลักษณะท่าทางยังไง มีความรู้สึกตอนนั้นยังไง เช่นกำลังร้องไห้กำลังหัวเราะกำลังมีความสุขนะคะ นักเรียนเขียนลงไปในกระดาษได้เลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 ครูอยากให้นักเรียนเขียนลักษณะการแต่งกายของเขา นักเรียนจินตนาการได้เลยนะว่า นักเรียนอยากให้ตัวละครที่หนูเลือกมาแต่งกายยังไง นักเรียนเขียนลงไปในกระดาษได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ครูอยากให้นักเรียนเขียนว่า ตัวละครที่หนูเลือกนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ที่สถานที่ไหน นักเรียนเขียนอธิบายลักษณะให้ครูหน่อยค่ะ เราจะเอาทั้ง 4 ข้อนี้ไปทำอะไรนะคะ โจทย์ที่เราจะใช้กับ AI วันนี้คือการใช้ AI ที่เป็นประเภท Text to Image นั่นเองนะคะ Text to Image คืออะไร คือการเขียนสิ่งที่เราต้องการให้ AI generate รูปภาพให้นั่นเองค่ะ ตัวเว็บไซต์ที่เราใช้นะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยในการใช้ Text to Image ในวันนี้คือ bing.com/image/create นั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถคลิก Join or Create แล้วก็เลือกการ join ผ่าน Work หรือ School Team ได้เลยนะคะ นักเรียนสามารถใช้อีเมลของโรงเรียนล็อกอินได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะอยู่ในหน้าตาเว็บแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องฝึกการเขียน prompt นั่นเอง prompt คืออะไรคะ prompt คือตัวข้อความที่เราจะระบุให้ AI สร้างตามสิ่งหรือตามข้อความที่เรากำหนด การเขียน prompt ที่ดีมีอะไรบ้าง นักเรียนมาดูเลยค่ะ 1. หนูต้องระบุเลยว่าหนูต้องการภาพอะไร ลักษณะยังไง และก็ อยู่ที่ไหน และสุดท้ายนะคะ ต้องการภาพแบบใด ภาพแบบใดในที่นี้ก็คือต้องการภาพวาด หรือภาพจริง หรือภาพที่เป็นลักษณะ 2D หรือ 3D นักเรียนระบุไปในพร้อมให้ชัดเจนได้เลยค่ะ ดังนั้นในงานนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนเขียนพร้อมที่เป็นภาษาอังกฤษ ให้ได้ตรงตามโจทย์ที่นักเรียนเขียนไปในกระดาษนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนได้พร้อมแล้วให้นักเรียนใส่ในช่องตัวนี้ได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เมื่อนักเรียนใส่ในช่องตัวนี้แล้ว นักเรียนกดปุ่ม create สีชมพูได้เลย ภาพที่นักเรียนได้มาจะมีทั้งหมด 4 รูปภาพนะคะ ถ้ายังไม่ตรงตามความต้องการของนักเรียน นักเรียนต้องกลับไปเขียนพร้อมใหม่ และกด create ใหม่ ให้ได้รูปภาพที่ตรงตามโจทย์มากที่สุดค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือใบงานตัวนี้ค่ะ นักเรียนต้องเขียนอะไรให้ครูบ้าง 1 ค่ะ ช่องบนสุดเลยครูต้องการให้นักเรียนระบุพร้อมที่นักเรียนใช้ generate รูปภาพนะคะ ระบุไปในช่องนั้นเลยนะคะ 2. ครูอยากให้นักเรียนวิเคราะห์สิว่าข้อดีของการใช้ Text to Image หรือการสร้างรูปภาพด้วย AI มีข้อดียังไง แน่นอนค่ะ มีข้อดีต้องวิเคราะห์ข้อเสียด้วย และก็ทำการแนบรูปภาพที่หนูชอบที่สุดมา 1 รูปนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องผลกระทบของเทคโนโลยีกันต่อนะคะ นักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยนะคะ สามารถมาติดต่อสอบถามครูได้โดยตรง หรือว่าคอมเมนต์ไว้ในคลิปวิดีโอของครูก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้นะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ และตั้งใจทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ